ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชม ช่องจารย์หลอดพาลุยในมือนี้ครับผม มือนี้จารย์หลอดพาลุยมาเก็บเห็ดดินครับผม เก็บเห็ดดินเฮาเห็ดกอ เห็ดละโงกครับผม ล่างออกลายครับผมพี่น้อง นี่ครับ เห็ดละโงกครับผมเห็ดละโงกขาวครับผมพี่น้องนี่ครับ นี่ครับโอ้ดอกใหญ่ๆงามครับผมพี่น้อง ครับ นี่งานครับผม ครับ มาเก็บน้ำกันครับผมพี่น้อง ครับ หนึ่งดอก สอง สามดอกครับผม ครับดอกที่สี่ครับผมกำลังถอดออกครับ กำลังสีบานเนาะครับเนาะ ครับ สี่ดอกครับ ห้าดอก หกดอกครับผมพี่น้อง ครับ อยากมืดเนาะครับพี่น้อง เป็นผู้ ผู้ที่มาเก็บกับ ผู้พายใหญ่ เขามโนล่มครับผม จังหวัดมุกดาหารครับผม พายใหญ่ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับผม ผมมาขึ้นทางพี่ครับผมพี่น้อง ครับคอยลุ้นกันไปครับผมพี่น้อง ครับ มันๆครับผม เห็ดหนาแหล่ครับผมพี่น้อง เห็ดหนาแหล่ ลังบานเลยครับ ไก่สิบานแล้วครับ โอ้ยบ่แม่นครับผมพี่น้อง เริ่มบานแล้วครับ บานแข็งครับ เริ่มบานแล้วครับ บานบานแข็งแล้วครับ เก็บครับเก็บไปหนึ่งครับผม หนึ่งแสบเลยครับเนี่ย ครับ งามทั้งนั้นเลยครับ ครับเช็คมันเฮ็ดยังครับพี่น้อง ครับ ขาวครับ บกล้าเก็บครับผม หาเห็ดอื่นครับผมพี่น้อง เห็ดโก เห็ดดินเห็ดละโงก เห็ดโครน ครับผม เห็ดกอแดงครับผมพี่น้อง ดอกตุ้มๆอยู่ครับนี่ครับ ครับ ห้อยเกาเขาเจ้าเคียแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ายังดอกตูมอยู่ครับ ดอกงามครับผม ครับดอกหนึ่ง ดอกหน่อย ดอกกระจีทั้งหลาย บางสองสามมือไปหาตอครับผมหาตอหัวเสือครับพ่อได้อยากได้กินครับผมพี่น้อง ก็สิสลับซับเปลี่ยนกันครับ ยามเห็ด กับยามหาตอครับ ทีมงานว่างไปหาตอครับ เสาร์อาทิตย์ครับผม พี่น้อง ธรรมดาก็มาหาเห็ดครับผมเพราะว่าเห็ด กำลังเริ่มออกครับ กำลังเริ่มออกหลายครับโอ้ดอกนี้ดอกบานครับผม ดอกมันบานบานแข็งครับนี่ครับ เห็ดกอแดงครับผม ตื่มกันไปครับผมพี่น้อง ครับ คอยลุ้นคอย ชมกันไปครับผมพี่น้อง โอ้นี่ครับ นี่กำลัง งามครับโอ้ หญ้ากระตาครับผม โอ้นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง จุ่มเดียว สี่ดอกห้าดอกครับผม ครับพี่น้อง ครับ หนึ่งครับแซ่บเห็ดกอ กอแดง หนึ่งแกงกับแซ่บครับผมออกหวานๆนะครับรสชาติ ครับ ดอกแข็งๆงามๆเลยครับผม ครับ ดอกนี้เอาไปได้ ครับค่อยลุ้นกันไปครับ พี่น้อง เจออีกแล้วครับผม พี่น้อง โอ้ย ดอกงามครับผมดอก ครับโอ้ นี่ครับ โอ้มีแต่ดอกตูมๆใหญ่ๆเลยครับนี่มูเลยครับ ครับผม โอ้คุณครับ งานเบิดครับผมพี่น้องนี่ครับ ครับนี่ครับนี่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง ครับ ครับโอ้ งานเบิดเลยครับ ครับ ดอกงามทั้งนั้นเลยครับผมพี่น้อง ครับดอก งามเลยครับ ครับ งามครับผม เหลืออีกสองดอก งามงามงามครับผม พี่น้อง ครับ อู้สุดยอด เจออีกแล้วครับพี่น้องเจออีกแล้วครับนะครับโอ้ยครับ ครับ ดอกงามๆทั้งนั้นเลยครับ วันนี้ก็มาผู้เดียวครับผม นะครับโอ้ย สายเดียว ดูนะครับ เรื่องนี้ครับเรื่องนี้ครับพี่น้อง นะครับนี่ครับ นี่ครับผม ครับ อุ้ยครับ ดอกหนาๆงามๆเลยครับ อันนี้ดอกตูมครับนี่ เนาะ ครับโอ้ย อุ้ยครับครับครับ โอ้เกิดมาหอดที่บ่ครับนี่ เห็ดยังนอ อู้เห็ดไข่ครับ เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ หรือเห็ดไข่ครับโอ้ดอกจูมครับนี่ครับ หอม หอมห่วยห่วยเลย ห่วยห่วยเลย โอ้ยเบิดแล้วครับ หุ่นมือไหมครับผมพี่น้อง ดอกบานครับผมพี่น้อง ดอกบาน บานงามบานแข็งครับผม ครับ ครับผม ยุงหลายครับผมพี่น้อง ยากันยุงครับผมมีครับผม ว่าใส่บ่ได้ครับผม ผมเมายากันยุงบ่ใส่จักเทื่อผมนะ ครับ แม่นเลยครับผมพี่น้อง ครับ พออีกแล้วครับพี่น้องพออีกแล้วครับ ครับ เห็ดหน้าแหล่ครับผม โอ้ดอก งามครับ บานงามบานงาม ครับ แข็ง ครับโอ้ แม่นเบิดครับนี่ บานแข็ง ไงดอกงาม โอ้ยครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สุดยอดเลยแหละแบบนี้แข็ง ล้างแล้วเฮ็ดโอซัวอะไรครับนี่ พี่น้อง ครับผมพ่อแม่พี่น้อง มาสรุปผลงานกันครับผม มือนี้ โอ้ครับเหลือกระตาครับผมพี่น้องมือนี้ เหลือกระตาหล่นตาครับผม พี่น้อง ครับคลิปหน้าไปหาหยังก็ฝากติดตามผลงานในเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเลย ครับ ครับผมถ้าถือใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมจารย์หลอดพาลุย เด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง ครับ ในมื้อนี้ก็ได้หลายครับเฮ็ดรวมครับผมพี่น้องเฮ็ด สนุกเนี่ย เฮ็ดนาแหล่เฮ็ดกอครับส่วนมากเฮ็ดกอหลายครับผมพี่น้อง เหลือตาแล้วครับบ่มีแนวใส่แล้วครับผมพี่น้อง ครับในมื้อนี้ผมจารย์หลอดพาลุยกับสิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปคือเก่าครับผม คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ